ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับและแน่นอนนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครอยากจะทานอะไรดีๆที่คัดเลือกแล้วไปที่ครัวคุณต๋อยเพ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
เพลส
ลส
อยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับร้านอาหารมากมายเลยที่นั่งกันสะดวกถูกไหมพี่โก
ใช่ครับที่จอดรถก็เยอะแยะมากมายอาหาร
จอดได้กี่คันนะครับ
โอ้400กว่าคันครับผม
โอ้เยี่ยม
แล้วข้างในนั้นนะครับกว่า200ที่นั่งนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆแล้วอาหารของเรานะครับมีตลอดทั้งวันปรุงสดปรุงใหม่ให้เสมอครับ
แล้วคัดสรรมาแล้วนะครับแล้วเราเปิดตั้งแต่
ครับ
10 โมงเช้าพูดง่ายๆว่าห้างเปิดนะฮะจนถึงเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มแต่ทีนี้ก่อน
ครับ
2 ทุ่มก็หมดเกลี้ยงแล้วนะฮะส่วนใหญ่จะหมดซะก่อนตอนนั้นไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
ไปกันที่นั่นได้
ใช่ครับ
มีให้เลือกโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด
เยอะแยะมากมายวันเสาร์อาทิตย์เข้ามาได้เลยครับผู้ปกครองที่พาลูกๆไปเข้าแคมป์วิทยาศาสตร์แบบผมเนี่ยผมก็จะอยู่ที่นี่แหละ
โอ้โหมีความสุข ครับ
อยู่ที่นี่แหละ
ลูกเขาไม่ได้เข้าแคมป์วิทยาศาสตร์นะครับลูกเขาไปเรียนแคมป์ไสยศาสตร์นะฮะ
วิทยาศาสตร์
เห็นว่านี่น้องวินนั่งอยู่บ้าน มองสะกดจิตนะมันจะเป็นแคมป์ไสยศาสตร์
อ๋อผมก็นึกว่าวิทยาศาสตร์อันนี้คือไสยศาสตร์
ไม่ใช่ฮะน่าจะเป็นไสยศาสตร์
อ๋อ
แต่อันนี้เรื่องราวเด็ดๆดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เชียงราย
ครับ
นะฮะ เวลาเราไปเชียงรายเราก็หาร้านอาหารทานเราไปจังหวัดไหนๆแล้วก็หาอาหารทานกันให้มันอร่อยมีความสุข
มาก
นะฮะตอนนี้พอเราไปเชียงรายมันก็ไปเจอร้านหมูกระทะ
ครับ
สมัยก่อนในหมูกระทะมันมากมายหลายหลากด้วยกันถูกไหม
ใช่ครับเยอะเลยครับ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่หมูกระทะที่ทำทนทำหรือทำนานหรือทำแบบตลอดมาเลยไม่ค่อยเยอะ ร้านนี้นี่กี่ปี
18 ปีครับ
18 ปีเขาทำมา18 ปีแสดงว่าเริ่มทำตั้งแต่สมัยหมูกระทะเริ่มแรก
เริ่มช่วงฮิตเลยอ่ะ
เริ่มฮิต
แรกสมัยก่อนเลยจริงๆและผมกล้าพูดได้ว่าถ้าไปเชียงรายแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านบ้านปลายฟ้าหมูกระทะจังหวัดเชียงรายครับร้านนี้นะฮะอยู่ถนนสันติราษฎร์ครับหน้าแฟลตตำรวจสพอ.เมืองเชียงรายเลยครับปักหมุดแล้วตามมากันได้เลยร้านนี้ เปิดและเริ่มต้นขึ้นด้วยใจรักนะครับเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ปี 50 อยากส่งต่อความสุขความอร่อยให้กับทุกครอบครัวครับให้เพื่อนฝูงได้แบบมาจอยกันถึงปัจจุบันนี้ก็เปิดมา 18 ปีแล้วนะครับมาร้านนี้นะไม่กินหมูกระทะถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับวัตถุดิบเขาคัดสรรคุณภาพเลยครับสูตรเครื่องหมักของเขาเนี่ยมันเฉพาะตัวจริงๆไม่ว่าจะเป็นสันคอ3ชั้นเนื้อหมักหมูหม่าล่าหมูแซ่บน้ำซุปนะครับเขาจะใช้เป็นโครงไก่ครับเพราะทานได้ทุกคนเลยน้ำจิ้มนี่ก็โอ้โหทีเด็ดเลยครับมีให้ตลอดเติมได้ไม่อั้นเลย ย่างบนกระทะหอมๆเลย จิ้มน้ำจิ้มรสแซ่บเลยนะครับ ซดน้ำซุปใสๆตามเข้าไปแก้มกับผักต้มที่อยู่ในน้ำซุปนะครับ ฟินเลย ร้านบ้านปลายฟ้าหมูกระทะจังหวัดเชียงรายอยู่หน้าแฟลตตำรวจสพอ.เมืองเชียงราย เปิด 5:30 นนะครับ จนถึง 4 ทุ่มหยุดวันอาทิตย์ แต่วันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ครับ
นี่เลยนะครับเด็ด
แล้วของไม่ได้มาเองนะครับผมมาจากเชียงรายนะคุณผู้ชมเจ้าของร้านนำมาให้เราจัดให้เต็มที่แบบนี้
ดูดิมันน่ารักมากเลย
และนั่งอยู่ในสตูนะครับ
นี่เลยครับสองคนนี้เลยครับ
สุภาพบุรุษเสื้อดำคือคุณต่อนะครับ ซึ่งรับช่วงต่อจากคุณแม่ก็คือคุณตุ้ม คุณตุ้มนี่เป็นแม่ของคุณต่อนะครับ แล้วก็สุภาพสตรีด้านข้างคือคุณหญิง
ครับอันนี้ฮะที่เรียกว่าชุบมือเปิบนะครับ มาถึงมาแต่งงานกับเขานะครับแล้วมาทำมาล่อเลิกเขาเนี่ยอ๋อเอาให้เรียบร้อยไอ้นั่นหลงเลยครับไอ้นั่นหลงเลยครับโอ้โหร้านนี้ผมทานมาเกือบ20
และคุมหมดเลย หลงเลย <laughs>
ปีแล้วก็น่าประมาณ 17-18 ปีแล้วที่ว่าเขาเปิดมานะฮะผมทานมาจริงๆท่านผู้ชมโดยที่ปกติแล้วผมไม่ทานหรอก
หมูกระทะได้ยินครับ
ผมทานไม่เป็นบอกตรงแต่ไปทานร้านเขาทีเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม
อร่อย
เสียผู้เสียคนไปเลยฮะตั้งแต่นั้นเชื่อไม่เชื่อว่าถามดูก็ได้ถามตุ้มเนี่ยไอ้ตุ้ม
<laughs> ถามพี่ต่อ
แม่ตุ้มแม่ตุ้มเนี่ย
ตุ้มนี่คุณแม่ครับ
แม่ผมรู้จักแม่เขาด้วยจนมาถึงเป็นรุ่นลูก
อ๋อครับอันนี้คุณต่อ
เมียเขาชื่อ
คุณหญิงครับ
นะจำแม่น
คุณหญิงจะคุมชั้น2ผมจำได้อยู่หน้าเคาน์เตอร์บัญชีเลยใครเสิร์ฟอะไรก็ได้
ฮะ ความจริงเมื่อก่อนมันเป็นชั้นเดียวถูกป่ะข้างล่างใช่ไหมลูกใช่ไหมแล้วมันเล็กเกินไปอาทำให้ไม่ได้เล็กมากๆเลยใช่ป่ะแต่พอว่ามาขยายเป็น2ชั้นอาก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวอาจะส่งคนไปทำแล้วก็ทำให้แต่ขนาดว่าส่งคนไปทำมันทำให้นี่คิวตั้งนาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
มากเลยนะนี่คิวที่คุยกันมาได้2 ปีแล้วนะ
ครับ
จนตอนนี้ได้ทำแล้วนะ
ค่ะได้
ใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมและนี่เรื่องจริงนะลองถามเขาดูก็ได้ว่าจริงไม่จริงนะ ผมเนี่ยอยู่กรุงเทพภรรยาผมเนี่ยอยู่กรุงเทพผมต้องสั่งน้ำจิ้มเขาเนี่ย มาที่กรุงเทพอย่างน้อย2 เดือน3 เดือนต้องสั่งทีถูกไม่ถูกจริงไม่จริง
จริงค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
เอาสั่งมาขายเหรอครับ
โอ้ยกินไม่ใช่ขายแล้วโอ้โหจะมาสั่งมาขายโอ้โหอย่าถึงขนาดนั้นเนี่ยท่านผู้ชม
อ๋อสั่งมากินอ๋อ ผมขอโทษผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง อร่อย
ผม
ผมก็ไม่เคยกินหมูกระทะจนวันหนึ่งไป
กินยังอ่ะ อร่อยไหม
กินอยู่ครับกินอยู่อร่อย
เชียงรายอ่ะ
อร่อย เนี่ย
แล้ววิธีกินผมเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมผมจะขอข้าวจากพี่หญิงเขาหนึ่งถ้วยครับแล้วก็เวลาเราปิ้งหมูกระทะเราก็โปะข้างหน้าเป็นเหมือนข้าวหน้าด้งอะครับแล้วก็เอาตัวน้ำจิ้มเขาเนี่ยมันจะเผ็ดๆหน่อยอะโปะเข้าไปด้านบนแล้วค่อยๆตักออกมาโอ้โห อีก feel เลย อีก feel เลยอร่อยมาก
คุณทำงานไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวครับคุณครับผมรู้ว่าร้านนี้คุณชอบแต่คุณอีกสักนิดได้ไหมครับ ร้านนี้ย้ำนะฮะนี่คือร้านบ้านปลายฟ้าหมูกระทะจังหวัดเชียงรายอยู่หน้าแฟลตตำรวจสพอ.เมืองเชียงรายเปิดตอนเย็นนะครับ 5:30 นช่วงเย็นนะครับถึง 4 ทุ่มนะครับโอ้ยเผ็ด เปิด 5:30 นถึง 4 ทุ่มนะครับหยุดวันอาทิตย์
มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อมีทั้งตับ
น้ำลายไหล อร่อย
ตับนี่อย่าพลาดเด็ดขาดนะตับมันยังจะกินนี้มันมีความสุขและอร่อยจริงๆนะและที่สำคัญที่สุดราคามันเป็นกันเองเหลือเกินท่านผู้ชมราคาเชียงรายอ่ะราคามันถูกมากๆเลยวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนนะลูกความจริงผมไม่อยากเจอเขาสองคนเท่าไหร่หรอกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ผมอยากจะเจอลูกเขา
อ๋อหลับ
โอ้ย ไอ้ตัวเล็กนะผมเห็นมาตั้งแต่ยังไม่เกิดเห็นตั้งแต่อยู่ในท้องฮะเห็นแต่ตอนที่
อันนั้นไม่ได้ตัวเล็กแล้วครับมีคนเล็กอีกแล้วครับ
ไม่เห็นตั้งแต่ตอนที่หญิงไปยืนทำมันเธอจนไอ้นี่มันเสร็จไปเลยครับเสร็จไปเรียบร้อยเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นของพี่หญิงทั้งหมดแล้วนะครับ
เนี่ยเรียบร้อยไปเลยฮะ
ผมก็ถามหลานว่าทำไมมาแล้วหลับอ๋อเมื่อคืนไปทองหล่อ
โอ้โหไม่เกินไปนะเด็กเลยยังเด็กอยู่เลยนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะถ้าในกรุงเทพครัวคุณต๋อยเพลสถ้าที่เชียงรายก็ต้องบ้านปลายฟ้าหมูกระทะ
ร้านทอง ครับ บ้านปลายฟ้าหมูกระทะครับ
อยู่ตรงแฟลตตำรวจนะครับไม่ต้องห่วงไม่มีเรื่องตีกันไม่ได้
ไม่กล้า
ตี ตำรวจออกมาเลยซวยเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงป่าเนื้อย่างยอดมะพร้าวอ่อนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบเผ็ดก็ซัดเต็มๆ
คือตัวพริกแกงเป็นตัวนำเลย
รสชาติดีเลยทีเดียวเชียว
เขาทำมาเพื่อให้เราสามารถไปต่อกับเมนูอื่นได้
อ๋อมะละหวานไหม
โอ้ไม่พอดีติดคุยกับเนื้ออยู่
อ๋อ